สวัสดีครับผม pek นครนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเจ้าตัวสินค้านะครับรุ่นใหม่ของผมนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เคยนำเข้าสินค้ารุ่นอื่นมาจำหน่ายนะครับ แต่ปัจจุบันผมเลือกเป็นรุ่นนี้นะครับ เจ้าตัวนี้เรียกว่า Digital to Analog Converter นะครับ หรือถ้าในภาษาของชาว AV เรานะครับ ก็คือเรียกกันว่า DAC นะครับ DAC นะครับเขาจะทำหน้าที่ในการเปลี่ยนสัญญาณดิจิตอลนะครับให้เป็นสัญญาณอนาล็อกนะครับ ไว้ใช้กับอะไรอุปกรณ์ตัวนี้หน้าตาของเขาคือเจ้าตัวนี้นะครับ หน้าตาหลักของเขาแต่ผมบอกก่อนเมื่อท่านแกะกล่องกันออกมานะครับท่านผู้ชมจะได้อุปกรณ์นะครับ สิ่งที่อยู่ในกล่องจะมีทั้งหมด 4 อย่างนะครับ ก็คือตัวของ DAC นะครับ มีตัวของ user manual นะครับ ก็มี manual ให้นะครับ แต่ก็ตัวเล็กนะครับ มาฟังคลิปนี้อธิบายง่ายกว่านะครับ แล้วก็มีตัวของ สาย optical นะครับ นี่เรียกว่าสาย optical นะครับ รวมถึงตัวสาย power USB นะครับ <coughs> ลักษณะการ ทำงานของเจ้าตัวนี้ก็จะใช้วิธีการต่อสายจากตัวของทีวีที่มีช่องต่อ optical นะครับ หรือ coaxial มายังตัวอุปกรณ์นี้แล้วจากเขาก็ไปเข้าตัวของเครื่องเสียงเก่า หรือรวมถึงหูฟังของเขาของเรานะครับอ่ะมาดูตัวของเขาคร่าวๆกันนะครับ หน้าตาของเขาทำไมผมถึงเลือกเป็นรุ่นนี้นะครับ ท่านผู้ชม ผมจริงๆมันมีสินค้าหลายราคาให้เลือกนำเข้ามาจำหน่ายนะครับ แต่ผมเลือกเป็นรุ่นนี้หนึ่งเพราะตัวของ ผู้ขายเซลล์ผู้ขายเนี่ยเป็นคนเดียวกับที่ขาย decoder 5.1 ให้กับผม ซึ่งคุณภาพ เป็นที่ว่าเป็นเรียกได้ว่าโอเคมากนะครับ ผมก็เลยว่าเซลล์เขาคัดคุณภาพให้เราแล้วระดับหนึ่งและเขานำเสนอตัวนี้มาให้ผมก็ไว้ใจเขานะครับหนึ่งไว้ใจเซลล์นะครับและเขาคัดสินค้ามาให้แล้ว2กับตัวสินค้าดูดีทีเดียวนะครับ เพราะว่าการประกอบแน่นหนานะครับ และก็เป็นน่าจะเป็นอลูมิเนียมพ่นไหมเขาเรียกอย่างนี้นะแต่มันไม่ใช่พลาสติกก้องแก๊งกันนะครับ ส่วนของขั้วต่อนะครับมารู้จักขั้วต่อของเขาที่ผมชอบมากๆเลย คือขั้วต่อของเขาจะเป็นขั้วต่อชุบทองนะครับท่านผู้ชมจะเป็นชุบทองนะครับ มีทั้งฝั่ง Input นะครับไม่ฝั่ง Input ก็คือฝั่งที่จะใช้รับสัญญาณเข้ามาจากตัวของทีวีของเรานะครับ Input ก็จะมีนะครับถ้าท่านผู้ชมดูนะครับมันจะมีตัวของ SPDIF นี่คือช่องต่อที่จะรับสัญญาณตัวของ Optical เข้ามานะครับ หรือ Coaxial นะครับก็คือไม่ว่าทีวีของท่านจะเป็นOptical out หรือ Coaxial out นะครับก็เข้ามาทางช่องนี้ส่วนนี้เป็นช่องต่อ DC 5 โวลต์นะครับก็ไว้ใช้เสียบกับเจ้าตัวสายที่ให้มานะครับส่วนปลายสายนะครับท่านก็เอาไปเสียบกับพอร์ต USB ของทีวีนะครับ นี่คือฝั่ง Input ท่านผู้ชมเวลาต่อนะครับ ส่วนฝั่ง Output นะครับฝั่ง Output เขาก็จะถอดรหัสสัญญาณออกมานะครับเป็นสัญญาณอนาล็อกนะครับ Analog out ท่านผู้ชมก็จะมีช่องต่อ แจ็คหูฟัง 3.5 นะครับแล้วก็ช่องต่อ Analog Right Left Left Right ก็คือขาวแดงของเรานะครับก็เช่นเดียวกันครับชุบทองเหมือนกันนะครับด้านนี้นะครับท่านผู้ชมก็เอาเขาไป ใช้กับช่องต่อหูฟังหรือตัวของ เครื่องเสียงเก่าของท่านแน่นอนครับตรงนี้ยังขาดเรื่องในกล่องเขาไม่ได้แถมสาย Analog Out หรือสาย สเตอริโอขาวแดงนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องจัดหาไว้นะครับหรือไม่ก็สั่งซื้อพร้อมกันได้นะครับราคาสายก็ประมาณ190 บาทนะครับสายอย่างดีของผมนะครับ วิธีการต่อนะครับก็อย่างที่อธิบายไปนะครับทีนี้ ตัวของสเปคคร่าวๆของเขานะท่านผู้ชม เขารองรับตัวของ Linear Pulse Code Mod หรือ LPCM ด้วยนะครับและก็ Sampling Rate นะครับ รับได้ตั้งแต่ตัวของธรรมดานะครับจนถึง High Rate 32 หรือ 14.1 หรือ 96 กิโลเฮิรตซ์นะครับ Sampling Rate นั้นส่วนของความละเอียดนะครับบิตนะครับที่ถอดรหัสได้ก็คือ 24 บิตนะครับ SPDIF ก็คือเนี่ยนะครับส่งผ่านทางดิจิตอลมาเขาเป็น DAC 96/24 นะครับสูงสุดนะครับแล้วก็มีเรื่องของ Electromagnetic Noise Free Transmission นะครับก็คือป้องกันตัวคลื่นสัญญาณรบกวน แม่เหล็กให้แล้วนะครับก็นี่คือตัวของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ DAC 96/24 นะครับมาแนะนำกันนะครับเห็นหลายท่านทักมาเมื่อผมยิงแอดไปแล้ว บอกว่ามีคลิปแนะนำไหมนี่อันนี้คือคลิปแนะนำนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ใช้กับทีวีนะครับใช้กับทีวีไม่ได้ใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับใช้กับทีวีนะครับที่ไม่มีช่องต่อตัวของ Analog Out ให้หรือหูฟังให้นะครับก็นี่คือสินค้าดีๆจากผม pek นครนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงช่วงเวลานี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปหรือสินค้าถัดๆไปวันนี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ